อุ้ย
อืมดูวิธีเล่นของ ลูกสาวฉัน เออจ้ะ อือหือ
หนาวยังไงหนาวหนาวหนาว ยาหนาวเร็ว
ไป
ยายา
ดูดู
หนู หนูแค่
วิธีเล่นของเขา
แค่อะไร
อือหือ ดูสิ อือฮะ
ได้เก้าอี้นั่งดี
มันมันมากเลย เป็นทุกสิ่งทุกอย่างให้เธอแล้ว
ๆดู
เป็นที่กัด เป็นที่นั่ง เป็นที่ปีน อืม ใช่ป่ะ เออเนี่ยแม่ถักให้เห็นไหม มีประโยชน์ เออ ดูสิทำไมเธอเมามันขนาดนั้นล่ะลูก อารยา
ไม่เอาของเล่นเยอะแยะไม่เล่นด้วยนะ
อารยา โอ้โห ลูกเอ้ย เปียกหมดแล้วค่ะ โอ้โห ลูก
อร่อยจังเลย
ฟันน่ะ อืม แม่เสียวฟันจังเลย ดู หมาน้อยเอ้ย
ไม่ได้ยังเป็นฟันน้ำนมอยู่ ยาว
ดูดู ดู ความตั้งใจของเธอ
กินได้ให้มัน อร่อยมันลงเล็กของของโอ้ดี ตั้งแต่เมื่อวานแล้วใช่ไหม
อืม มันกัดยาวนานมากอะ
เออ
เหมือนหนูก็ถ่ายคลิปอยู่
มันมากเลยอ่ะ ทำไมมันขนาดนี้อะลูกโอ้โหดู
อืม ออกมาสามสี่เส้นแล้ว
ลูกเอ้ย อารยา เล่นอย่างอื่นบ้างก็ได้ค่ะ อืม ทำไมอ่ะ เออ หมาน้อย โอ้โห ดูดิ
อ่า
ฮะ อืม ดูลูกเอ้ย เปียกอะลูก เปียกไปทุกด้านหมดแล้วมั้ง
ไม่ที่นอนออกมาคือแบบ
เออ เนี่ยดูนะที่บีที่มันยื่นยื่นออกมาทั้งหมดนะ
รอยดึงกันนะ
ฝีมืออารยาหมดเลย ดะกัดดึงออกมา <laughs> รอบไปหมดแล้ว อืม ดีนะเนี่ย แม่ถักไว้แน่นหนา <laughs>
ต้องซื้อของเล่นเลยนะระยะ
เออ มีตัวนี้หนึ่งตัว อยู่ได้ทั้งวัน ทำไมอะลูกมันคันฟันเหรอไง หืม
อืมดู
ยังไงคะ คุณ อายายา อารยา นั่น กัดอีกค่ะดูเหอะ
พูดเยียดจริงรัก
อะไรล่ะ จะสู้ของแม่ได้ นั่น <laughs> ทุกอย่างกัดหมด แสบเอ้ย